ครับวงนี้ก็เป็นพลอยมรกตนะครับ เป็นพลอยมรกต ใช้พลอยเพทายขาวนะครับ ทองแท้ ทองแท้นะครับ สวมใส่ก็จะสวยนะครับวงนี้ ทอง แล้วก็เพชรพลอยเพทายขาว พลอยมรกตดิบจันแท้นะครับ ของร้านเจเจมจัน สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมจันจังหวัดจันทบุรีครับ อันนี้เป็น พลอยบุตรเอ้พลอย มรกต มีสีเหลืองแกมหน่อยๆสนใจก็โทรคุยได้ วงนี้สวยนะครับ วงนี้สวยงามมาก พลอยกำลังดีครับ เหมาะที่จะเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานแหวนให้คนรักนะครับ